ช่วงเปิดประเด็นกับสำนักข่าวอิศรา
สวัสดีครับคุณศุภเดชครับ
ครับสวัสดีครับคุณสันติสุขครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
วันนี้มีเรื่องอะไรเชิญเลยครับ
เป็น ประเด็นที่เกี่ยวกับกรณีฉาวโฉ่นะฮะในจังหวัดมหาสารคามนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยถูกตรวจสอบพบว่านะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามเนี่ยจำนวนหลายสิบคนเลยนะฮะถูกตั้งข้อกล่าวหานะครับว่า ทุจริตในการสอบบรรจุพนักงานส่วนตำบลนะครับในจังหวัดมหาสารคาม แล้วก็มีการกล่าวหาว่าเรียกเก็บเงินด้วยนะฮะซึ่งกรณีนี้เนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเนี่ยก็ได้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงนะครับจนกระทั่งมีการสรุปผลนะฮะส่งไปให้2หน่วยงานหลักนะครับก็คือกระทรวงมหาดไทยนะซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชานะครับกับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับหรือว่าปปช.เนี่ยในการไต่สวนข้อเท็จจริงนะครับซึ่งในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ได้มีมติออกมาแล้วนะครับโดยส่งเรื่องมาให้ทางผู้ว่าจังหวัดมหาสารคามเนี่ยดำเนินการไล่ออกนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย จำนวนเบื้องต้นนะครับ32คนนะฮะมีส่วนพัวพันเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวนะครับซึ่งได้ไล่ออกไปหมดแล้วแล้วก็มีการสอบสวนเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยนะฮะ
ครับ
ส่วนในชั้นปปชเนี่ยก็มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริงนะครับมีอย่างน้อย32รายนะครับแล้วก็ข้าราชการที่เกี่ยวข้องอื่นๆอีกนะครับโดยล่าสุดเนี่ยทางคณะอนุกรรมการไต่สวนนะครับก็ได้แจ้งข้อกล่าวหานะครับกับบุคคลที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมนะครับอย่างน้อย7รายนะฮะก็ได้แก่ทางคุณสมบูรณ์นาเพียนะครับนายกอบตเขวาไร่นะครับอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับคุณคมสันบุญสอนนะครับนายกอบตหนองเรือนะครับอำเภอนาเชือกคุณสมจิตบุญสอนนะครับรองปลัดอบตหนองเรือนะครับอำเภอนาเชือกคุณดอกไม้หนูยอดนะครับคุณกิติศักดิ์สุขกำเนิดคุณสมพงษ์มณีวัฒน์นะครับแล้วก็คุณชนรงค์สมแพงนะครับนิติกรอบตเขวาไร่อำเภอนาเชือกนะครับโดยทั้ง7คนเนี่ยถูกกล่าวหานะครับว่าร่วมกันกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการนะครับโดยร่วมกันทุจริตในการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุเป็นพนักงานส่วนตำบลนะครับในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามเนี่ยอย่างน้อย31แห่งนะครับ มีพฤติการในการปลอมเอกสารผลคะแนนของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์นะครับและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะโดยการจัดทำขึ้นใหม่ในฉบับและแนะนำเอกสารดังกล่าวเนี่ยไปใช้ในการประกาศผลสอบภาคความรู้ทั่วไปหรือว่าภาคกนะครับและภาคความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งหรือว่าภาคขอนะครับแล้วนำไปใช้ในรายงานขอบรรจุแต่งตั้งเป็นพนักงานส่วนตำบลนะครับและร่วมกันเรียกรับเงินจากผู้สมัครสอบเพื่อช่วยเหลือให้เป็นผู้สอบแข่งขันได้นะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยทั้ง7รายก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วนะครับจากบรรดานายกอบตทั้งหมด32รายแล้วก็ข้าราชการที่เกี่ยวข้องคนอื่นๆนะครับนอกจากนี้นะครับทางปปชเนี่ยก็ได้แสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะครับโดยมีการกล่าวหาบุคคลเพิ่มเติมอีกอย่างน้อย7รายเหมือนกันนะ6รายนะครับต่อไปได้แก่ทางคุณยุทธเดชพลอยสังวานนะครับเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งท้องถิ่นจังหวัดมหาสารคามนะครับแล้วก็เป็นเลขานุการ คณะกรรมการส่วนตำบลมหาสารคามหรือว่ากอบตด้วยนะฮะคุณอลามสิริพันธ์นะครับเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งหัวหน้าภาควิชารัฐประศาสนศาสตร์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับคุณทองใบบาลพรมนะครับเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกอบตราชพัฒนาอำเภอเมืองนะฮะคุณพงศักดิ์ทิสานนท์นะครับเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรองอธิการบดีฝ่ายบริหารนะครับม.ราชภัฏกาฬสินธุ์นะฮะคุณสมคิดมัธิปโนนะครับเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนแก่งนาการพิทยาคมจังหวัดมหาสารคามนะครับแล้วก็คุณสมบูรณ์นะฮะซึ่งตรงนี้ปปชไม่ได้ระบุนามสกุลนะครับ
ครับ
โดยทั้ง6รายที่ถูกแสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมเนี่ยก็ถูกกล่าวหานะครับว่า ทุจริตการจัดสอบแข่งขันบุคคลเพื่อบรรจุเข้ารับราชการเป็นพนักงานส่วนตำบลในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามนะครับที่มีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นหน่วยงานกลางนะฮะในการจัดสอบภาคกและภาคข รวม 12 แห่งนะครับโดยคณะกรรมการสอบสวนของจังหวัดมหาสารคามเนี่ยก็พบว่ามีการปลอมผลคะแนนด้วยการจัดทำคะแนนขึ้นใหม่ทั้งฉบับนะครับจากที่ไม่มีผู้สอบผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำของทั้งภาคกและภาคขอเลยนะครับก็กลับให้เป็นผู้สอบผ่านเกณฑ์และนำผลคะแนนที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไปใช้ในการรายงานขอบรรจุแต่งตั้งบุคคลเป็นพนักงานส่วนตำบลในอบต 12 แห่งนะครับ รวมถึงทุจริตการจัดสอบแข่งขันบุคคลเพื่อบรรจุเข้ารับราชการเป็นพนักงานส่วนตำบลในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามที่มีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์เนี่ยเป็นหน่วยงานกลางในการจัดสอบภาคกภาคขนะครับ อย่างน้อย 19 แห่งนะครับ
ครับ
โดยคณะกรรมการสอบสวนของมหาสารคามเนี่ยก็พบว่ามีการปลอมเอกสารผลคะแนนของม.ราชภัฏกาฬสินธุ์เนี่ยด้วยการจัดทำขึ้นใหม่ในฉบับนะครับปลอมลายมือ รักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์นะฮะปลอมลายมือชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับปลอมลงตราประทับม.ราชภัฏกาฬสินธุ์นะครับแก้ไขเปลี่ยนแปลงคะแนนจากที่ไม่มีผู้สอบผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำของภาคกและขอและให้มีผู้สอบผ่านเกณฑ์นะฮะแล้วก็นำผลคะแนนเนี่ยไปขอบรรจุแต่งตั้งบุคคลเป็นพนักงานส่วนตำบลในอบต 19 แห่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ที่น่าสนใจคือทางคุณยุทธเดช พลอยสังวานเนี่ยทางคุณอลามคุณคมสารและคุณสมจิตเนี่ยก็เคยถูกทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับใช้มาตรา 44 เนี่ย พักงานไปแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าปรากฏตัวละครอีกคนหนึ่งใน จังหวัด ในมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นข้าราชการระดับสูงนั่นคือคุณพงศักดิ์นะฮะที่มีตำแหน่งเป็นรองถึงรองอธิการบดีฝ่ายบริหารแล้วก็เพิ่งเกษียณได้เมื่อเร็วๆนี้ด้วยนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นอีกตัวละครหนึ่งนอกเหนือจาก ทางคุณอลามที่เป็นหัวหน้าภาควิชารัฐประศาสนศาสตร์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ถูกกล่าวหามีการ ปลอมผลคะแนนสอบในการปลอมดวงตาประทับอะไรทำนองนี้ฮะทำให้ผลการจัดสอบเนี่ย ไม่เป็นไปตามข้อเท็จจริงครับ ตรงนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดในคดีนี้ครับซึ่งก็อาจจะเรียกว่าเป็นคดีใหญ่แล้วก็ปปช.ก็ขยายผลไป หลายจังหวัดทั่วประเทศแล้วครับก็พบว่ามีหลายจังหวัดเหมือนกันที่มีพฤติการลักษณะทำเช่นนี้เหมือนกันนะครับก็ต้องรอพิสูจน์ข้อเท็จจริงกันต่อไปครับผม
ครับขั้นตอนล่าสุดนี่ก็คือแจ้งข้อกล่าวหาใช่ไหมฮะ
แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม7รายแล้วก็แสวงหาข้อเท็จจริง6รายครับในชั้นแสวงหาข้อเท็จจริงเนี่ย คือยังไม่ได้มีการตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดแสวงหาข้อเท็จจริงแล้วพบว่ามีมูลเนี่ยถึงจะมีตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนครับผม
แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมเนี่ย7 ราย
ใช่ครับก็ส่วนใหญ่เป็นพวก นายกอบต.แล้วก็ผู้บริหารระดับสูงในท้องถิ่นจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับ เพราะฉะนั้นกว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จแล้วก็ต้องให้เขาชี้แจงมา
ครับ
แล้วก็ทำสำนวนจากนั้นค่อยสรุปว่าชี้มูลไม่ชี้มูลอีกทีนึงใช่ไหมฮะ
ครับผมแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยแค่7รายนะครับจาก30กว่ารายคือนายกอบต.เนี่ย32รายแล้วก็ข้าราชการอื่นๆอีกซึ่งตรงนี้ยังไม่มีตัวเลขชัดเจนว่ามีกี่รายครับผม
ครับ ครับ ทั้ง7 รายที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนี่อยู่ในสารคามหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นนายกอบต.แล้วก็เป็นผู้บริหารท้องถิ่นระดับสูงในจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับเอ๊ะตอนนั้นพอจะจำได้ไหมวิธีการที่ถูกเปิดโปงมาว่ามีปัญหาการทุจริตนี่เป็นยังไงนะอบตตอนนั้นที่สารคาม
เบื้องต้นนะครับ
ฮะ
ก็ทางกอบต.มหาสารคามนะหรือว่าคณะกรรมการ ส่วนตำบลในจังหวัดมหาสารคามเนี่ยก็ได้แจ้งไปยังนายกคณะอบต.แต่ละท้องที่นะครับว่าจะจัดสอบแข่งขันบรรจุพนักงานส่วนตำบลนะครับ
ครับ
จำนวนประมาณสัก1,000 รายนะครับผมจำตัวเลขแน่นอนไม่ได้แต่ว่าประมาณคร่าวๆประมาณ1,000
อืม
รายแล้วก็พอสอบแข่งขันกันเสร็จปั๊บก็มีคนมาร้องเรียนต่อสำนักข่าวอิศรานะครับว่าเนี่ยในพื้นที่ 2-3 ตำบลเนี่ยพบว่าจริงๆแล้วคนสอบคะแนนเนี่ยมีการปลอมผลคะแนนกันก็เมื่อเอาเอกสารหลักฐานข้อเท็จจริงมาดูแล้วเนี่ยก็พบว่า คะแนนในส่วนของ มหาวิทยาลัยเนี่ยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับราชภัฏกาฬสินธุ์เนี่ยที่เป็นผลคะแนนสอบจริงๆเนี่ยเมื่อมาเทียบกับการประกาศ ผู้สอบได้ของอบต.แต่ละท้องที่เนี่ยพบว่ามีผลคะแนนไม่ตรงกันนะครับโดยในส่วนของมหาวิทยาลัยที่จัดสอบเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดพิจารณาแล้วมีคนแทบไม่มีใครสอบผ่านเกณฑ์เลยนะครับมีคนสอบได้
ครับ
2-3 คนประมาณนี้แต่ว่าในการประกาศผู้สอบผ่านของอบต.แต่ละท้องที่เนี่ยพบว่าได้กันเกือบหมดเลยครับ200-300 คนได้กันหมดเลยตรงนี้ก็เป็น
อ๋อผลการตรวจคะแนนจริงเนี่ยผ่านนิดเดียวใช่ไหม
ใช่ครับจาก
แต่ไอ้ที่อบตเอาไปประกาศว่าผ่านเนี่ยเยอะเป็นร้อย
ใช่ครับใช่เป็นร้อยคนเลยทั้งที่ผลคะแนนอยู่2-3
คือปลอมผลสอบอะใช่ไหม
คน ตรงนี้ก็เลยไปเป็นข้อสงสัยข้อสังเกตการหลังจากนั้นก็ขุดคุยไปเรื่อยๆ
เออ ฮะ
มีการตรวจสอบจากกระทรวงมหาดไทยรวมถึงปปช.เข้าไปแสวงหาข้อเท็จจริงเบื้องต้นรวมถึงคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงของผู้ว่าเนี่ยท้ายสุดก็สรุปแล้วว่ามีการอาจจะมีการปลอมขึ้นจริงๆเพราะว่าผลคะแนนสอบเนี่ยไม่ตรงกันแล้วก็อาจจะมีคนในมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์และก็จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องในการปลอมผลคะแนนครั้งนี้ด้วยซึ่งเบื้องต้นก็ปรากฏชื่อออกมา2ชื่อที่ถูกแสวงหาข้อเท็จจริงอยู่ครับ
อืม ครับมันจึงพอดูรูปการแล้วเนี่ย มันจึงมีน้ำหนักที่ว่าอบตเนี่ยก็ต้องรู้เห็นเป็นใจด้วยใช่ไหมถึงจะสำเร็จใช่ไหมงานแบบเนี้ยอืม
คือเบื้องต้นเนี่ยตอนที่สำนักข่าวอิศราตรวจสอบที่ผมเข้าไปตรวจสอบเนี่ยมีประมาณ 2-3 ท้องที่อบต.เท่านั้นนะฮะแล้วก็เหมือนเรื่องจะเงียบจะยุติแล้วจนต้องมีการรายงานเอาเอกสารออกมากระทุ้งแรงๆไปถึงบรรดาแบบข้าราชการและผู้ใหญ่ในจังหวัดให้เข้ามาตรวจสอบดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจังเพราะว่าตอนนั้นมีกระแสข่าวว่าพวกบรรดานายกอบต.เนี่ยพอรู้ว่าสำนักข่าวอิศราเล่นข่าวไปเนี่ยก็เริ่มมีการวิ่งเต้นหาผู้ใหญ่ในจังหวัดเพื่อให้เรื่องนี้เงียบเข้าไปยุติเรื่องนี้แต่ว่าท้ายสุดทางก็ต้องขอแสดงความขอบคุณทางผู้ว่ามหาสารคามด้วยนะฮะที่แบบเอาจริงเอาจังเรื่องนี้จนมีการขยายผลสอบคือไม่ใช่จากที่ตอนแรกมีแค่
ครับ อืม
2-3 อบต.ก็ขยายผลไปทั้งจังหวัดเลยก็พบว่ามีถึง30กว่าอบต.ที่เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับ
ครับ โอ้อันนี้เรื่องใหญ่นะฮะเรื่อง
ครับ
ทุจริตสอบเข้าท้องถิ่นเนี่ยนะครับอืม
แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าปปช.ก็ขยายผลสอบไปทั่วประเทศด้วยก็อย่างน้อยมีอย่างน้อยตอนนี้ก็เบื้องต้น72แห่งนะครับในหลายสิบจังหวัดเลยที่มีพฤติการลักษณะอย่างนี้ครับผม
ครับ อืม โมเดลแบบคล้ายๆกันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมพฤติการคล้ายๆกัน
เออ ครับครับนะมีอะไรเพิ่มเติมอีกเชิญเลยครับ
อีกนิดนึงนะครับเป็นเกี่ยวกับคดีสืบเนื่องจากคดีระบายข้าว G2G เก๊นะฮะที่ตอนนี้ก็ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยก็นัดไต่สวนพยานฝ่ายจำเลยไปเรื่อยๆอยู่ในขณะนี้นะครับโดย คดีนี้เนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกว่าทางคุณวีรวุฒิวัฒนพุกาเนี่ยอดีตเลขานุการรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ย คือตัวละครสำคัญหรือคีย์แมนในเรื่องนี้เนี่ยซึ่งคุณวีรวุฒิเนี่ยนอกเหนือจากถูกปปช.ชี้มูลความผิดแล้วก็เป็นจำเลยในคดีระบายข้าว G2G เกแล้วเนี่ยทางปปช.ก็ได้ตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนกล่าวหาคุณวีรวุฒิเนี่ยร่ำรวยผิดปกติด้วยนะครับซึ่งเคสที่ตั้งร่ำรวยผิดปกติเนี่ยก็สืบเนื่องมาจากที่ถูกชี้มูลความผิดคดีระบายข้าว G2G เกโดยล่าสุดเนี่ยทางคณะอนุกรรมการไต่สวนนะครับได้ไต่สวนข้อเท็จจริงและพิจารณาแล้วนะครับก็เห็นว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอนะครับที่จะสนับสนุนว่าข้อกล่าวหาร่ำรวยผิดปกติของคุณวีรวุฒิเนี่ยมีมูลนะฮะก็เลยดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วนะครับโดยส่งหนังสือนะครับไปตามที่อยู่ทะเบียนราษฎร์ของคุณวีรวุฒินะฮะเมื่อช่วง 9 พฤศจิกายนปี 59 ที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็ได้นัดวันที่ 7 ธันวาคมปี 59 เนี่ยให้คุณวีรวุฒิเนี่ยเข้ามาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหานะครับแต่ว่าทางคุณวีรวุฒิเนี่ยก็ไม่ได้เซ็นรับหมายของปปช.รวมถึงไม่เข้ามาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าคุณวีรวุฒิเนี่ยถูกศาลฎีกานะครับออกหมายจับนะฮะเนื่องจากไม่มาฟังตามนัดที่ศาลไต่สวนนะครับตั้งแต่ช่วงปี 58 เลยครับผมก็หมายจับก็ประมาณปีกว่าแล้วจนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีใครทราบว่าคุณวีรวุฒิอยู่ไหนทางการข่าวจากฝ่ายอัยการเนี่ยก็บอกว่าอยู่กัมพูชาแล้วก็อาจจะหนีไปที่ที่ศาลแล้วส่วนบางข่าวก็ปิดเงียบไม่รู้ว่าตกลงตอนนี้คุณวีรวุฒิอยู่ไหนกันแน่นะครับก็เลยไม่ได้เข้ามาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหากับทางปปช.ครับแต่ว่าทางปปช.เนี่ยก็เห็นแล้วว่าข้อกล่าวหาเนี่ยมีมูลดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณวีรวุฒิเนี่ยไม่เข้ามาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาทางปปช.ก็จะสรุปตามพยานหลักฐานเท่าที่มีอยู่แล้วก็ส่งให้ที่ประชุมกลางปปช.ลงมติชี้มูลหรือไม่ชี้มูลความผิดได้ครับ
ครับ ครับตอนนี้ก็คือมาถึงขั้นที่แจ้งข้อกล่าวหาใช่ไหมฮะ อนุแจ้งข้อกล่าวหาว่าร่ำรวยผิดปกติอันนี้เป็นคดีร่ำรวยผิดปกติใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ครับที่มาจาก
อ่า
คดี ระบายข้าว G2G เก๊
เอ๊ะพอทราบไหมฮะว่าไอ้ทรัพย์สินส่วนที่ร่ำรวยผิดปกติเนี่ยมีการระบุไหมฮะหรือพอจะมีอะไรระแคะระคายไหมฮะว่าทรัพย์สินส่วนไหนยังไงที่บอกร่ำรวยปกติ
นี้ไม่มีการระบุชัดเจนนะครับแต่เท่าที่ทราบเบื้องต้นเนี่ยก็คือเงินนี้ได้จากการ
อืม
ที่ถูกกล่าวหาว่าเอาข้าวมาเวียนขายในประเทศเนี่ยก็มีการส่งให้กับทางคุณวีรวุฒิเช่นเดียวกันตรงนี้เป็นแค่เบื้องต้นข้อกล่าวหาเบื้องต้นนะฮะแต่ว่าทางข้อเท็จจริงเนี่ยก็ต้องรอดูสำนวนของปปช.ว่าทรัพย์สินในส่วนไหนบ้างที่ถูกกล่าวหาว่าร่ำรวยผิดปกติ
ครับ อ๋อ ครับ ครับเพราะว่าในสำนวนต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมต้องมีระบุไว้เลยว่าทรัพย์สินส่วนไหนที่ร่ำรวยผิดปกติแล้วที่เขาจะให้มาชี้แจงก็คือมาชี้แจงว่าอ้าวส่วนนี้ได้มายังไงใช่ไหมฮะถ้าเข้ามาชี้แจงก็จะได้ชี้แจงตรงนี้ไปอืม
แต่ว่าถ้า ครับผม ใช่ครับ แต่ว่าถ้าในเมื่อไม่เข้ามาชี้แจงเนี่ยกระบวนการก็อาจจะเร็วกว่าเดิมครับเพราะว่าในเมื่อไม่ต้องรับฟังคำชี้แจงแล้วก็พิจารณาพยานหลักฐานเท่าที่มีเลยแล้วก็ส่งที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ลงมติได้เลย
ครับ ครับ อืม อันนี้ที่น่าสนใจก็คือว่าทรัพย์สินส่วนที่บอกว่าร่ำรวยผิดปกตินี่มากมายแค่ไหน
และที่สำคัญเนี่ย ครับ
เยอะหรือน้อยหรือมากแค่ไหนยังไงนะครับอันนี้ยังไม่รู้เลย
ตรงนี้ก็ต้องรอดู
ครับ
ก็คุณวีรวุฒิเนี่ยก็นอกเหนือจากถูกสอบร่ำรวยปกติถูกชี้มูลคดีระบายข้าว G2G เก๊แล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหลายคดีที่ถูกเข้าไปตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นภัยมันสำปะหลังยุครัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยนะฮะ รวมถึงคดีระบายข้าว G2G ปี 56 ด้วยนะครับที่มีทั้งคุณบุญทรงแล้วก็คุณวีรวุฒิเนี่ยเป็น2 ตัวหลักในการถูกตรวจสอบอยู่ก็ถือว่าคุณวีรวุฒิเนี่ยมีชนะปักหลังค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคดีความก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ที่เขาจะหลบหนีไม่จากศาลฎีกาไปแล้วก็อาจจะเชื่อได้ว่าคงจะไม่กลับมาประเทศไทยอีกแล้วครับผมตรงนี้ก็ต้องรอดูว่าถ้าปปชที่มูลความผิดร่ำรวยปกติให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินได้เนี่ย
อืม ครับ ครับ
ก็อาจจะได้คืนมาบ้างบางส่วนจากที่เสียหายไปเป็นนับเงินแสนล้านตามที่ปปชเคยชี้มูลไปครับผม
เออ ครับถ้าได้มาก็เป็นรายได้ของแผ่นดินก็จะได้มีเงินเอาไปใช้จ่ายช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อนะครับ
ในคดีจำนำข้าว ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมอีกเชิญเลยครับ
คือในร่ำรวยผิดปกติที่สืบเนื่องจากคดีระบายข้าว G2G แล้วเนี่ยนอกเหนือจากคุณวีรวุฒิแล้วเนี่ยก็ยังมีทางคุณอัครพงษ์ช่วยเกี้ยงนะครับเมื่อครั้งดำรงตำแหน่ง เลขานุการกรมและผู้อำนวยการสำนักบริหารการค้าข้าวซึ่งตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยก็เป็นผู้อำนวยการกองบริหารการค้าข้าวกรมการค้าต่างประเทศนะครับคุณทิคำพรนาถวรทัศน์นะครับอดีตรองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศแล้วก็คุณมนัสสร้อยพลอย อดีตอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศทั้ง3รายเนี่ยก็ถูกปปชเนี่ยตั้งอนุไต่สวนร่ำรวยผิดปกติด้วยซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรมากแต่ว่ามีทางคุณวีรวุฒิเนี่ยที่ถูกแจ้งข้อหาแล้วตรงนี้ต้องรอดูว่าอีก3รายเนี่ยทางปปชเนี่ยจะพิจารณา ไต่สวนข้อเท็จจริงไปถึงไหนอะไรยังไงจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเมื่อไหร่ตรงนี้ก็ต้องรอดูเหมือนกันนะครับก็นับเป็น4รายข้าราชการทางการเมืองก็คือข้าราชการการเมืองมีคุณวีรวุฒิแล้วก็อีก3รายเป็นข้าราชการประจำคุณอัครพงศ์คุณทิคำพรแล้วก็คุณมนัสตรงนี้ก็ต้องรอดูความคืบหน้าจากปปชต่อครับว่าจะสาวลึกเส้นทางการเงินอะไรไปถึงไหนแล้วก็ในส่วนของร่ำรวยผิดปกติคดี
ครับ
ที่ปปชไปตรวจสอบอดีตรัฐมนตรี5รายเนี่ยที่เกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยมีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร คุณบุญทรงตุยะพิรมคุณภูมิสารผลคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลแล้วก็คุณบรรยงพงษ์ลาภเนี่ยทางปปชก็
ครับ
ค่อนไต่สวนไม่ได้ค่อนข้าง เกือบเสร็จ 100% แล้วครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยทางปปชก็ยอมรับนะครับว่า อาจจะมีทรัพย์สินบางส่วนเนี่ยไหลไปอยู่นอกประเทศแล้วแล้วก็ อาจจะตามกลับคืนมาไม่ได้แล้วแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีพยายามควานหาคนถือกระเป๋าอย่างที่ผมเคยพูดให้ฟังหลายรอบว่าคนถือกระเป๋าเนี่ย
ครับ
ตกลงคือใครกันแน่ยังหาความเชื่อมโยงระหว่างคนถือกระเป๋ากับรัฐมนตรียังไม่ได้ชัดเจนมากนะครับตรงนี้ก็ต้องรอดูผลการตรวจสอบต่อไปที่เกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวแล้วก็คดีระบายข้าว G2G ในส่วนของเคสตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินแล้วก็ร่ำรวยผิดปกติครับผม
ครับวันนี้ขอบคุณคุณศุภเดชมากครับ